สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูสมควรอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการสื่อสารนะคะ เอ๊ะการสื่อสารมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆอยากรู้ว่าการสื่อสารมีอะไรบ้างนะคะ ใช้เครื่องมืออะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆไปฟังเพลงกับครูสมควรเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใจมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไว้ส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
ในเรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ ก็คือการติดต่อสื่อสารจากผู้หนึ่งไปยังอีกผู้หนึ่ง ซึ่งมีทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารนะคะ ผู้ส่งสารก็จะส่งข้อมูลไปยังให้ผู้รับสาร ผู้รับสารก็จะเปิดอ่านข้อมูล เพื่อในการดูสิ่งต่างๆ ในการรับสารต่างๆ เพื่อที่จะสื่อสารสิ่งนั้นออกมาค่ะเครื่องมือในการสื่อสารมีอะไรบ้างนั้น อย่างแรกเลยค่ะเด็กๆ ในสมัยก่อนนั้นเลย ตอนที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีโทรศัพท์ เราก็จะใช้จดหมายเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะในการส่งหากัน ซึ่งจะมีบุรุษไปรษณีย์นะคะ ที่จะคอยส่งจดหมายให้เรา ในการเขียนจดหมายนั้นเราจะใช้ดินสอ ปากกาเขียนลงไปบนกระดาษ อันนี้นะคะจะเป็นการสื่อสารที่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานที่สุดเลยค่ะเด็กๆ เครื่องมือในการสื่อสารในชนิดต่อไปก็คือโทรศัพท์นั่นเองค่ะ โทรศัพท์เป็นเครื่องมือในการสื่อสารที่ทันสมัยที่สุดเลย สามารถรับข้อมูลได้ทั้งภาพและก็เสียงด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นการสื่อสารแบบที่มีทั้งภาพและก็เสียงเป็นการสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ส่งสัญญาณลงมายังโทรทัศน์นะเด็กๆก็จะสามารถเห็นภาพและก็ได้ยินเสียงต่างๆ ไปก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ทำอะไรได้บ้างเอ่ย อย่างเช่น ส่งอีเมล เช็คอีเมล เล่น เฟซบุ๊ก ที่เด็กๆรู้จักกันอยู่นะคะ เราใช้คอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูล หาดูละคร ภาพยนตร์ การ์ตูนต่างๆก็สามารถดูผ่านได้ทางคอมพิวเตอร์นะคะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นวิทยุ ซึ่งวิทยุในสมัยนี้นะคะ ก็อาจจะหาดูได้ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ในสมัยนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์นะคะ วิทยุเนี่ยก็เป็นเครื่องมือสื่อสารที่มีมานานเหมือนกันนะคะเด็กๆ ซึ่งปัจจุบันถามว่ายังมีอยู่ไหม ก็จะมีอยู่บ้างในการใช้สื่อสารนะคะ อย่างเช่นของคุณตำรวจ ใช้วิทยุในการสื่อสารหากันค่ะเด็กๆ เด็กๆก็อาจจะพบได้ในหนังหรือพบเห็นคุณตำรวจพกวิทยุติดตัวไว้นะคะ ต่อไปเป็นหนังสือพิมพ์ สมัยก่อนที่ยังไม่มีทีวี อินเทอร์เน็ต เหมือนทุกวันนี้ที่เข้าถึงง่ายนะคะ ในปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถพบเห็นได้อยู่นะคะเด็กๆ
จากที่เด็กๆได้รู้จักเครื่องมือในการสื่อสารกันไปแล้วนั้น ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ จดหมาย โทรศัพท์มือถือ โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ วิทยุ แล้วก็หนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมไปทบทวนกันดูอีกนะคะ แล้วท้ายคลิปนี้คุณครูก็มีใบงานมาฝากให้เด็กๆได้ทำ เด็กๆอย่าลืมทำกันด้วยนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ